พัสดุก็มาอีกแล้วนะคะ
ไม่รู้พ่อเปาอะไรมา
จะเอาคอที่ไหนใส่ไว้เนี่ยพัสดุเนี่ย
มันไม่มีแนวใส่คอหรอกอันนี้ นี่ปะ
ยังไม่ได้
บอกว่าจะเอาคอที่ไหนมาใส่
ยังไม่ได้เห็นเลยว่าจะใส่คอ
แสดงว่าแอบดูหรือเปล่านี่
แอบรู้
ฮะ
แอบรู้
อ่ะ
แต่
รู้ได้ป่ะ
แต่จริงๆมันก็แนวใส่คออีกบ่พ่อ
อ่าแต่แต่แล่นใช่อยู่แล้ว
ไม่ยังพ่อ โซ่เส้นใหญ่บ่
อืม
ถ้ามันได้เยอะขนาดนี้ก็เดี๋ยวจะแบ่งให้เพื่อนเพื่อน
เป็น
ใช่ละพ่อ
ใส่เด้อ
อะไรเนาะ
เส้นใหญ่เส้นเล็ก
ใหญ่
เส้นใหญ่เส้นเล็กเอาเส้นใหญ่อยู่นะ
อ๋อ
โห
โอ้โห
โหโหโห
คงจะเส้นใหญ่จริง
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นเส้นใหญ่จริงๆ
ๆโอ้โหเส้น
อ๋อ
อะไรเนาะ
อะไรนะใหญ่จริงๆนะคะ
อะไรใหญ่
อันโกบผมบ่เหรอ
เดี๋ยวค่อยๆแกะโหอันกบผมที่ทำนี้ก็หนักแล้วแหละ
อันโกบผมแม่ออฟบ่เหรอ
ทานทานทาน
ใช่ล่ะ
ทานใส่พวงมาลัย
อ๋อ ไอ้เรา
โอ้ยทำไมสวยจังเลย
โอ้ยนึกว่าอันโกบผม
โอ้
การใส่พวงมาลัย
อยากจะใส่คอ
เอฟ ซี ที่ส่งเครื่องเพชรนั่นแหละมาให้ก็จะมีแบบนี้ อืม
นี่เราคาดผิดนะคะ เอฟ ซี
ทุกวันนี้
นึกว่าคอจะไม่มีใส่ว่ะ
โอ้โห ย่าหนิงสวยมาก
โอ้ยสวยมากเลยนี่โอ้โห
เป็นสีทองกับสีเงินเนาะ
แกะเลยเนาะ
แกะออกเลยค่ะพ่อเดี๋ยวค่อยเอาไปถวาย
เออเราใช้อยู่แล้ว
ป้า
มีอยู่ในคอมเมนต์แกอยู่ แกบอกอยู่ โอ้ หมดหรือยังคะ
พวงมาลัย
ยังอยู่
โอ้ มีสาม
มีสาม
เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย
โอ้ ใช่
ใช่ใช่
อันนั้นจะเป็นสีทองอยู่ตรงกลางเนาะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยังขาดอยู่นะ
เออพี่อันนี่
ขาดพระคทายก
ขาดพัฒนายกอีก
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะดิ
ก็พวกเรานั่นแหละ
ต้องมีทายก
แต่งตัวไม่เป็นนะ
มาทายก
โอ้ สวยมากเลย
ตัวนี้จะอยู่ข้าง
นี่เอาไว้ฝั่งทางนู้นมันจะมี
ข้างกลางสีขาว
ข้างๆเนาะหนึ่งสองสามเออ วางไว้ก่อน
สีขาวไว้ด้านกลาง
อื ม
โอ้สวยมากเลย
ต้องเอามาไว้ตรงเก้าอี้พี่เนาะพี่ละวัน
นี่ค่ะสวยมากเลย
เครื่องประดับ ไอ้มนมันเอาไว้ไหนหมดแล้วล่ะ
หืม
ฮะ
เครื่องประดับที่ซื้อมาวานไอ้มนไว้ไหนหมดแล้ว
เราจะไปรู้เขาไหมเนี่ย
ไม่ที่พี่เอามาแล้วมันรู้มันอยู่ตรงไหนมั้ย
โอ้โห เดี๋ยวให้ตั้งขึ้นไว้พ่อเอ้ย
เขาก็แจกจ่ายกันหมดแล้ว
อืม
ตอนแรกอะหนูก็ซื้อมาตัวเองนี่แหละแล้วคราวนี้หนู
อันนี้เพื่อนบอกว่าให้เอาไปไว้ตรงไหนเนาะอยู่ในคอมเมนต์เพื่อนน่ะ เดี๋ยวถามดู
มันเล็กใช่ไหมมันเหมือนของพี่อะแหละ
เอาไว้พี่โต๊ะ
หนูก็เลยไปไว้ให้มนมันขายเพื่อนต่อ
น่าจะไปวาง
แต่คราวนี้หนูไม่เห็นพี่ใส่โอ้มันปรับสายตรงนั้น
องค์จำลองก็ได้เนาะหน้าองค์ปู่องค์ยสุวรรณ
ปรับสายได้อะเนาะ
เอา
ก็ได้
โง่อะหนูมันโง
ปู่นี่แหละองค์
่
อันนี้นะ
อืม
องค์ปู่ปาริจิตนี่แหละ
เออ
เอาตอนแรกว่ามันติดคอ
อืม เดี๋ยวให้พ่อถือไปเลยพ่อเร็ว
เออว่ามันติดคอแล้วมัน
ใช่
เอาไป
เล็ก
เอาก็นี่ไงมันมันมีสายมัน
อุ้มไปไว้
มันโง่ไงหนูมันโง่ไง
อยู่ โอ้หน้าตาก็ดี
หน้าตาก็
ดีผวานะ
อะไรก็บอกว่าจะเป็นแต่สร้อยสังวานคุณแม่ประจำเนาะ
เพราะว่ามันมาตลอดมาที่ไหนก็เป็นสร้อยสังวานตลอด
ทุกวันนี้เป็นโรคหวาดผวาสร้อยสังวานแล้วเหรอจ๊ะ โอ้โห
มาครั้งไหนก็เป็นสร้อยสังวานก็นึกว่าสร้อย
อือหื
หนูเดา
สัง
อ
เอาว่ามันมีแว่วๆมาว่าของแม่ออฟจะมีมาอีกหนึ่ง
วาน
อือหื
ลัง
นั่นแหละ
โอ้ย
แล้วแม่ออฟจะเอาคอที่ไหน
อ
ก็ยัง
ใส่ป้าท้ายบ้าน
ก็ใช่ไง
ยังได้ก็ขอขอ
ว่า
มาให้ค่ะบอส มี เอฟ ซี ส่งมาให้ ขันโตกวางไว้นี่สอง วางเลยค่ะพ่อ ด้านบนเลยมั้ง เออ ด้านบนไว้ก่อน เออ นั่นแหละ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย อันนึง นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ มาถวายองค์ปู่เนาะ เดี๋ยวพอดีเลยเย็นนี้เราก็จะได้วางพวงมาลัยเนาะนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปตรงลานพระพรหมนะคะ อันสีทองนี้ เดี๋ยวเราเอาไปร้อยช่วยกันนะคะ ทุกคนปะนี่ยัง โห
อย่าถาม อย่าถาม
บ่ถามดอกสั้น นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ที่เราวางไว้สี่นะคะ สี่ทิศ อ่า พานทองนะคะ นี่ โอ้ สวยมากเลยนะคะ ก็ได้เอามาวางไว้แล้วนะคะ ถ้าใครจะถวายอะไรก็สามารถมาวางได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่เอามาถวายนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะคะ จงหนุนนำนะคะ ขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทำธุรกิจการงานการเงินใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ เขามาส่งอะไร เอฟ ซี เยอะเลย โอ้โห บายสีนะคะ สวยมากเลย โอ้แม่พีสวยแท้
น่าจะมาในงานใหญ่วันนี้หรือเปล่าแม่อ๊อฟ
ใช่ค่ะ
สวยงามมากนะคะ
โอ้มีเสียงเดียวด้วย
หนึ่งสองสามสี่เก้าเสียนนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้องค์ปู่ศรีสุโธนะคะ
เสียงเดียวก็หมายถึงองค์ปู่ปาริจิต
ใช่ นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นอ่าฉบับครอบครัวนะ มีทั้งอ่าน้องๆด้วยช่วยถือ
ครอบครัวครอบครัว
อืมเขาก็เป็นอ่างานแบบครอบครัวนั่นแหละเนาะ ธุรกิจครัวเรือน
ป้าแดดพี่ลึกเลยเฮ้ย
นั่นแหละ
นี่ก็เป็นน้องมุกรำ
มาลำแบ่งใบสีขึ้นตั้ง มา มองต้องทำกัน ทานเอ่ย กายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จงเอาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ชมรำสวยๆจากน้องมุกนะครับสามเพลงนะครับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็
ครับเราจบแล้วนะครับ ก็เป็นการรำ